โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับอยู่กันใน Free Fire อีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในซีรีส์ดันแรงค์ ซีซั่นสี่สิบเอ็ดนะฮะ หนึ่งร้อยตานะฮะตอนนี้ part ที่สามแล้วนะครับ อันนี้เป็นการเล่นตั้งแต่ part เอ่อตาที่เจ็ดจนถึงจาตาที่เก้านะครับผมลิ้นพันหมดแล้ว วันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมไม่ใหม่นะ มีสองกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรกนะครับชุดระดับตำนานโลหิตอาฆาต Scorpion War นะครับผมเป็นกิจกรรมของชุด Scorpion นะฮะ Scorpio นี่แหละ ที่มันกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบนี้อยู่ในตู้แปดทีการันตีกินเกลืออีกแล้ว แต่รอบนี้รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะฮะ คราวนี้ไม่มีอะไรอย่าลืมมาสุ่มกันนะฮะ ผมกะว่าเดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกัน ตอนเรายังไม่อัปเกรดเราจะได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอัปเกรดเต็มก็จะได้ประมาณนี้ คือถามว่ามันดีขนาดไหนมันก็จะได้สิ่งนี้มานั่นเอง ผมชอบมากเลยอะนะกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สามกันยายนถึงสิบสองกันยายนนี้นะครับและ กิจกรรมลุ้นรับโทเค็นสูงสุดสี่ร้อยแปดสิบโทเค็นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเติม ตั้งแต่หนึ่งเพชรจนไปถึง เก้าสิบเพชรนะครับหนึ่งเพชรเราจะได้หนึ่งกล่องเก้าสิบเพชรจะได้สองกล่องนะครับมีการลุ้นรับตั้งแต่ ตั้งแต่สองนะฮะจนไปถึงสี่ร้อยแปดสิบกันเลยกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่สามกันยายนจนถึงสิบสองกันยายนอีกเช่นเคยค่ะ โอเครีวิวกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ผมอัดคลิปวันที่สามนะฮะแพทกลับแพทนี้กำลังจะไปแล้วนะฮะ part หน้าจะเป็น patch ใหม่แล้วนะฮะ สุดยอดจริงๆ วันใน clan มีใคร on หรือเปล่าเนี่ย นี่ วันนี้ผมกะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนการแต่งตัวนิดนึงนะผมรู้สึกว่าใส่ชุดแรงแดงตอนนี้มัน เล่นยากจริงนะฮะ ชุดอะไรดี ปูมาสเตอร์ชุดนี้เฮ้ยชุดนี้ก็ได้ หน้ากากนี้จะเป็นหน้ากากที่แบบ มันก็ดีนะแต่ว่าผม เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้มันมันเก่าไปแล้ว อันนี้เหรอ อ่ะเซตเลยเซตเลยทางนั้น โอเค เรียบร้อยฮะเปลี่ยนการแต่งตัวแล้วนะฮะ เซตที่เราจะเอาไปเล่นนะฮะก็เซตเดิม ดีไหมวะ ผมถนัดแค่ ลิงนะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มดันแรงค์กันเลยดีกว่าครับ ลุย เข้าสู่ตาที่เจ็ดครับของซีรีส์นี้นะครับผมตอนนี้ก็เดินทางเข้าไปสู่ในเกาะสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับเออน่าจะเกาะสวรรค์อีกแล้วแหละ เดี๋ยว part หน้าแพทใหม่เดี๋ยวผมจะโหลดเอ่อด่านอื่นเข้ามา ช่วยนะฮะ ชื่อเพื่อนก็ตามนี้เลยฮะเราค่อยๆอ่านนะ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เราน่าจะไม่มีครับชื่อเทอร์โบมันนำหน้านะครับตอนนี้ อันนี้นะผมเขาได้ทำการโยนลีดมาให้เบอร์สองนะครับผมแต่ว่าไม่มีใครติดตามเขาแล้วนะครับ เออกดแบบ ลงตามเขาอะเบอร์สองเลยลงไปคนเดียวฉายเดี่ยวครับ ตี้เราก็น่าจะลงเดี่ยวกันหมดเลยทีนี้ ลำบาก เบอร์สองนะครับผมน่าจะไปลงที่หมู่บ้านริมน้ำนะครับเบอร์สี่น่าจะไปลงที่พีคนะครับ เดี๋ยวได้พีคกันหมด จากนั้นนะผมเหลือผมกับเบอร์หนึ่งนะครับผมผมได้ทำการตัดสินใจว่าผมจะลงมาที่ อูเรือนะครับ แต่ถ้าคนเยอะผมอาจจะ กดออกนะครับ จะไม่ลงดีกว่านะถ้าคนเยอะ แต่ดูจากเพื่อนแล้วเพื่อนไม่น่าจะลงอูเรือครับเพื่อนน่าจะเดินทางกลับไปที่ เอ่อแถวๆเขตเพาะปลูกนะฮะ ใช่ครับเขตเพาะปลูก หรือไม่ก็คาตูลิสติว่าไม่ก็เขตมิมาสกินะฮะมีอยู่ประมาณนี้แหละ พาร์ทนี้จะพักง่วงๆหน่อยนะฮะ เมื่อย <coughs> เรามาตัวแรกเราเจอทอกอนกันเลยนะโอ้โห สุดจริงๆ ถ้าผมได้ทำการขึ้นมานะฮะแล้วก็เจอกับปืนที่มีชื่อว่า Kingfisher นะฮะ ซึ่งปืนที่ผม วันไหนเล่นเข้ามือนี่คือดีมากครับยิงหัวบ่อยแน่นอน แต่วันนี้น่าจะไม่เข้ามือนะฮะ จากนั้นเบอร์สี่ตายเรียบร้อยครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเราก็เก็บเหรียญแล้วก็เดี๋ยวจะไปชุบเขากัน จากนั้นฮะผมก็ได้ทำการชุบเบอร์สี่ขึ้นมานะฮะให้เขากำเนิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นผมได้ทำการมาเดินฟาร์มต่อนะครับซึ่ง ก็เจอ Woodpecker นะรีบมาเล่นนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาโดน nerf แล้วนะฮะ เศร้านะ <laughs> เจอกุญแจนะผมไม่อยากเก็บ นี่แต่ว่าเราไม่ได้เอาไอ้ skill นั้นมา ผมไม่ได้อยากจะนั้นอะไร ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็น เอ็ก เอ็ม แปด แทนนะฮะ เพราะผมไม่ได้เอา skill นั้นมา ถ้าไม่ได้เอา skill นั้นมาผมก็ไม่เล่นนะฮะ จากนั้นเบอร์สี่ตอนนี้เขาน่าจะ เอ่อ ทำไมเขารอดนานจัง อ๋อ เขาน่าจะไม่อยู่ครับ ให้ผมเดา น่าจะไปกัน น่าจะกำลังอยู่ห้องน้ำนะฮะ โอเค เข้ามาละ น่าจะไปฉี่มามั้ง ฉี่ก็ขี้แหละครับ มีอยู่สองอย่าง จากนั้นนะครับผม ผมเจอเกาะสามก็รีบเก็บมาเลย เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นเกาะหนึ่งอยู่เลย เบอร์หนึ่งได้ทำการเก็บเหรียญให้เพิ่มเติมแล้ว ตอนนี้เหรียญเราได้หกร้อยแล้ว ก็เก็บไว้ฮะ ผมบอกเลย จะใช้แน่นอน อืม ไม่เจออะไรเลย จากนั้นผมได้ยินเสียงปืนแวบๆนะครับผม ซึ่งผมก็รู้สึกคาใจนะฮะว่าใครยิงมา ซึ่งผมดูจากเสียงดูปืนเพื่อนนะฮะ นั่นก็คือบาเลตแล้วก็สองควงนะฮะ ซึ่งเสียงที่มันได้ยินเนี่ย มันคล้ายๆกับ คล้ายๆวูดแพคเกอร์ไหม ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่าเสียงมันคล้ายๆกันเยอะอยู่ แล้วผมได้ทำการเดินไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นศัตรู อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง สักครู่แม่สักครู่ แล้วผมได้ทำการเจอหมวกสามนะครับผมก็เก็บมาเลยครับ รออะไรล่ะ หลังจากนั้นผมได้ทำการนั่งนะ นั่งรอ อืม
หมอบอก รถแรงนี่ถ้าลูกค้าดาวสักสองหมื่น ยอดจัดมันได้ไหมกับกับกับเงินที่หลอก
ลูกค้าดาวสองหมื่นเหรอ
อืมก็เปิดโอกาสดาวสองหมื่นเนี่ย
เดี๋ยวไปเลยนะ
เด็กค้ำๆไปดูใกล้เดี๋ยวจะมัดจากกู
จากนั้นผมได้ทำการ
ยอดกู้มาได้กัน
วิ่งไปหาเพื่อนเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมห่างกับเพื่อนแล้ว
เอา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 
ปียี่สิบสามมันได้ห้า
ซึ่งผมก็เพิ่งสังเกตว่าเบอร์หนึ่งเขาตายนะ
ว่าทุกคนตาว่าคันคันที่มี
อันนี้เบอร์สี่เขามีเหรียญอยู่ประมาณ
หกหก
เยอะอยู่นะผมเขาชุบเพื่อนเขาขึ้นมา
สองหมื่น
เอ๊ะผมบอกแล้วเข้ามาด้วยกัน
ปียี่สิบสี่อะไรวะ
สองหมื่น
หรือเปล่า
กี่พันวะ
แต่ชื่อเทอร์โบเหมือนกันนะ
ไม่นะ
ผมว่ายังไงก็น่าจะมาด้วยกัน มันคงไม่บังเอิญหรอก
ที่จริงมันต้องสามพันห้าแต่ว่ามันเยอะ
ไม่ใช่
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
จากนั้นเบอร์หนึ่ง
อะไรดาวเปมาได้
โดนอีกแล้วครับ
อืม เปิดเส้นหน่อยอ่ะ
จากนั้นเบอร์หนึ่งก็ดาวอีกแล้วครับทางซ้ายน่าจะเป็นที่ หอนาฬิกาเลยครับผมแล้วก็มีตัวขับรถครับแต่ว่าผมไม่สนใจครับผมจะดื่ม
Head there.
จากนั้นผมได้ทำการชุบเบอร์หนึ่งขึ้นมานะครับผมด้วยหกร้อยเลยนะเพราะว่า ให้เขาลงมาช่วยหน่อยก็ได้ แล้วนะครับเขาจะ ซึ่งผมก็ได้ทำการยิงเขา ตายไปหนึ่งตัว
Help me!
เพื่อนไปช่วยไม่ได้จริงๆว่ะ ผีเกียร์ ปืนเบาครับผมพูดเลยนะ แต่ผมได้ทำการรีบถอยออกมาครับเพราะว่าตอนนี้เขายังเหลืออีกประมาณสองตัว ซึ่งผมก็ได้ทำการกดอันนี้ไปฮะ
Sorry.
สอรี่นะฮะ
No worries.
เพื่อนๆก็บอกไม่ต้องห่วงนะแสดงว่าน่าจะหายแหละ นะตอนนี้ศัตรูผมไม่มั่นใจว่าเขาไปไหนแล้วนะ เรารีบไปกันดีกว่าไม่อยู่แล้ว <laughs> เหรียญครบแล้วฮะตอนนี้
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ อะไรไหม
ก็แม่ไม่ไขรถทีแม่เก็บกุญแจแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเน็ตจะปิดเอง
Enemy spotted.
จากนั้นเบอร์สองเขาดาวครับแต่ว่าเบอร์สี่ได้ชุบแล้วนะแต่ผมวิ่งมาตู้แล้ว
นี่เอายากลับบ้านด้วย นี่นี่เอาถุงนี้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องใส่กลับไป ให้ขนมต้องกินให้หมดนี้ มันหมดอายุ
อืม จากนั้นเบอร์สี่ดาวอีกแล้ว
นี่หมดที่สาม อันนี้หมดที่ห้าเก็บได้ อันนี้วันที่สาม ต้องกิน
แต่เราอิ่มมากเลยนะ
ไม่กินไม่ได้
ชุบกันเรียบร้อยแล้วครับแหมสองคนนี้เรียบร้อย อีกแล้วจริงๆนะฮะซึ่งผมก็ เจอรถระหว่างทางผมได้ทำการขับรถแว้นๆมาเลย จากนั้นเบอร์สี่ก็ดาวอีกแล้วครับผม จะบ้าตาย แล้วก็เบอร์สองได้ทำการเก็บเหรียญให้ผมนะครับผมขอไปในเสียงรถนะครับ จากนั้นผมได้ทำการลงมาชุบต่อครับ ชุบเบอร์สี่ต่อ ไม่สี่ก็หนึ่งเนี่ยแหละครับที่ผมชุบอยู่เนี่ยเขาห้าวเกินไปไหม เหรียญไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮัลโหล เอ้ยไม่พันยาไม่พันยาหรอกจะเอากล่องใส่ ตอนนี้ผมบอกเลยครับว่า สุดสุดสุดอะ มาดึงเพื่อนอะจะตายแบบสุดๆเลย damage ผมสวยเหมือนกันนะเนี่ย สี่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 เนี่ย ซื้อหวยวะเดี๋ยว ไม่ใช่ นะครับผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ตอนนี้ผมเจอ กระสุนผมต้องรีบเก็บนะเพราะว่ารู้สึกว่าต้องใช้เยอะ แล้วเบอร์สี่เขาก็ดาวอีกแล้วครับ คือเบอร์หนึ่งได้นะฮะเขาก็ดาว และประเด็นนั่นก็คือว่าเขาไปลง ที่เดียวกันอีกนะครับผม
Thanks.
แล้วเขาก็ชุบกันได้นะครับ จากนั้นผมได้เจอคนครับผมก็เลยทำการใช้ แปลงเป็นพุ่มไม้นะครับแล้วก็ ค่อยๆเดินเข้าไปนะโดยถือ ก่อนเอาไว้ ซึ่งเป็นตี้เดิมครับ
Skill on cooldown.
ตี้เดิมเลย ผมได้ ทำการยิง
I need T one.
โดนหัวอยู่นะ ว่ายทะลุ ทะลุทะลวง ทะลุทะลวงจากนั้นเพื่อนผมก็ได้ขอมาเหมือนที่บอกครับว่า ไม่ได้เล่น จากนั้นผมรู้สึกว่าผมเสียเปรียบครับ แล้วผมก็ดาว สู้ยากครับผมพูดเลยนะ แล้วประเด็นคือเบอร์สองเขาไม่มาช่วยผมด้วยครับประเด็นอะแล้วสุดท้ายก็ไม่ยิงครับ เพื่ออะไรเพื่อน ท้ายแรกบวกไปสามสิบเก้าครับผม ซีรีส์นี้จะครบหนึ่งร้อยตาแล้วเดี๋ยวผมจะให้โหวตนะว่าให้ทำต่อไหมนะฮะเป็นสองร้อยนะฮะ ตอนนี้แต้มเราเหลือประมาณเก้าสิบเก้าแต้มนะแล้วก็จะขึ้น สู่แรงค์ถัดไปแล้วนะฮะซึ่งเพื่อนผมเขาก็นั่นแหละครับ ผมได้ทำการกดต่อในแมตช์ที่แปดครับ แมตช์ที่แปดครับตอนนี้ก็เพื่อนผมเขาก็ขอมาอีกแล้วนะแต่ไม่ขอเข้าทีมมานะ ขอมาอยู่ได้ ผมเลยซ้อมสไนป์โชว์แม่งเลย หมั่นไส้ <laughs> แล้วเขาไม่ได้ทำการกดอีกอย่างด้วย ไม่ต้องแปลกใจนะว่า เอ็น อี คือใครนะนั่นคือเพื่อนผมเองนะแล้วว่าเขามัน เบอร์สี่มีสกายวิงเดียวกันด้วยนะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ด้านซ้ายนะเป็นสกายวิงอ่าของ Free Fire ฉลองครบรอบน่าจะเจ็ดเอ๊ะหกปี ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นหกปีไม่หกก็เจ็ดเลยน่าจะหก ที่เติมไว้ ตอนนี้ผมได้ทำการตัดสินใจนะผมว่าเราจะลงกันที่เขตออฟโรด ซึ่งก็มีศัตรูหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะ ซึ่งเขาไปลงกันใกล้ๆนะผมน่าจะเป็นทุ่งนะ ผมก็ทำการรีบลงกันก่อนดีกว่า จะได้ปลอดภัย จากนั้นลงมาเจอปืนแรกนั่นคืออูชี่มาลังใบครับผม อูซี่แหละ จากนั้นผมเจอเกาะสามก็รีบแย่งเพื่อนมาเลยครับ บอกเลยว่าตอนนี้เราเจอปืนอักนี่แบบว่า อืม เจอทองก่อนครับ แล้วก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว พูดเลยนะครับว่า ไม่เหลือ หมายถึงผมอะไม่เหลือ ศัตรูตัวแรกสองตัวใช่ไหม อืม จากนั้นผมได้ทำการวิ่งมาที่ริมเขื่อนครับผม
ไม่เอาเลยพอ
ซึ่งตอนนี้นะครับ เบอร์สี่ได้เจอคนนะผมซึ่ง น่าจะหลายตัวอยู่พอสมควรเลยนะ
เพราะว่าคันนั้นมันก็ขับได้มันยังไม่พัง
ผมก็ได้ทำการช่วยเพื่อนไหมครับ เพราะเขารู้ว่าไม่ได้มาตัวเดียวนะ ไม่ได้มาคนเดียวนะเว้ยมาสองคนนะเว้ย ซึ่งเบอร์หนึ่งก็ได้ทำการจัดการคนไปได้หนึ่งคนครับ ตอนนี้เรา เรามาโฟกัสกันที่เบอร์สี่กันหน่อย ตอนนี้เบอร์สี่เขาได้ทำการยิงไปเรื่อยๆถอดไปเรื่อยๆนะครับ หลังไม้มีหนึ่งตัวนะครับผมเจ็บอยู่นะ แต่ว่า ผมไม่ตายหรอกนะ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าตำแหน่งเรามองยากมากครับผม มองยากครับมองยากมองยากมองยาก งั้นผมได้ทำการรีบเดินมาที่บ้านหลังนี้ครับผมซึ่งตอนนี้เบอร์สี่เขาดาวเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่า บีบแต่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นึกว่าคนเขาก็จะตกใจว่า
อืมตอนนี้ผมบอกเลยว่าโดนลุมเต็มๆครับ ซึ่งถ้าผมจะถอยมันก็ถอยได้นะ แต่ว่าเบอร์สี่ก็อยู่ที่โรงสี ซึ่งตอนนี้ศัตรูอีกตัวหนึ่งเขานึกว่าผม ไปแล้วนะฮะ ผมเลยรีบยิงไปฮะ ต้องระวังนะเนี่ย แล้วได้ทำการรีบอ้อมมาอีกด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่สามารถระบุตำแหน่งผมได้นะฮะว่าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เบอร์สี่ได้ทำการมาลงครับ ว่าอย่ามาห้าวกูรู้ ได้ทำการตั้งวอลปิดฝั่งนี้ไว้ครับเพื่อให้เขาไม่สามารถเดินมาได้นะ ก็ไปเรียบร้อยครับกดที่ ตรงเนี้ยซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่า ตามแล้วสองคิว ก็ดีใจ ไม่เคยดีใจมาก่อน เวลาได้คิว ตอนนี้เหรียญเรามีทั้งหมด สองพัน นะครับก็ ก็จะทำการใช้เหรียญสองร้อยมาเปิดนะผมเออเอากระเป๋าหน่อย ตอนแรกผมบอกเลยเออกระเป๋าสำเอ้ย อ่าเหรียญสำคัญใช่ไหมคือมันก็มันก็สำคัญจริงนะแต่ผมเอามาใช้ใน นิดนึงนิดนึง ตอนนี้คนเหลือประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะ ผมเห็นปุ่มอะ ผมเห็นปุ่มมาร์คเป็นคนแล้วนั่นน่ะ แต่ไม่มี airdrop หล่นลงมาครับผมบอกเลยว่า ทำไมไม่หล่นที่พื้นครับจะไปหล่นอะไรแถวๆนั้นผมไม่เข้าใจครับแต่ patch หน้าเดี๋ยวผมมาทดสอบก่อนว่า มันยังโดน airdrop ทับหัวตายอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ มาลุ้นกันแต่ว่า แพทหน้านะครับผมปืนที่โดนบัฟนั่นก็คือ เวกเตอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวไปอ่านให้นะฮะ นี่เบอร์หนึ่งเขาตายแล้วนะ ซึ่งผมก็ ถามสเต็ปก็รู้ๆกันอยู่ว่าเราต้องทำยังไง ชุบดิครับรออะไร ตอนนั้นมีสโคปสีแรกฟรีครับรออะไรต่อเลย แล้วผมได้ทำการแลก skill กดใช้เนี่ยเป็น skill ของ เอ็น ซี นะฮะ ตอนนี้เบอร์สองได้ทำการจัดการคนไปได้หนึ่งคนแล้วก็มีตัวข้างหลังผมนะ ไอ้ดอกนะได้สวนกลับไปนะ ไม่เจ็บมากนะ ผมได้ทำการเดินมาที่ตู้นะเพื่อ จะได้ไม่ต้องใช้วอลให้มันเยอะ ไหนดอกเพื่อน เบอร์หนึ่ง ว่าจะเดินกันได้เหรอ ฝันไปเถอะ แตกไปอีกหนึ่งครับผม โอ้ยเหนื่อย เหลือเกิน หลังจากที่ผมจัดการศัตรูตัวนี้ได้นะผมตอนนี้เราได้มาสามคนแล้วนะเหลือประมาณสิบสี่คนนะเราก็จะบูย่านะฮะ เออย่าเลยอะ นี่ถ้าผมเข้าใกล้ตัวศัตรูเมื่อกี้นะฮะผมจะโดน เอฟ เจ็ดเก้า ยิงแน่นอนเพราะว่า เขาอยู่ในระยะนั้น โอ้แต่เขาปืน ใหม่เลยนี่ แสดงว่าเพิ่งลงครับ น่าจะไปฟาร์มปืนได้ไม่นานแล้วก็มายิงผมอ้าวไง จากนั้นผมได้ทำการมาเก็บเหรียญเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ เปิดดูของตรงนี้นะก็ได้ที่ซ่อมเกราะมาเพิ่มเติมก็เลยทำซ่อมเกราะเลย อันนี้กระเป๋าเรายังเหลือ เยอะนะผมอีกประมาณร้อยกว่า ร้อยกว่ากว่ากิโลนะร้อยกว่ากิโลกรัม ตอนนี้เราสามร้อยสิบเอ็ด กระเป๋าเขาตันห้าร้อยสามสิบนะฮะ เมื่อไหร่ก็เอากระเป๋าสี่เข้ามาเนี่ยเจมตันสักหนึ่งพันก็ได้หนึ่งพันยี่สิบสี่อะราวๆเนี่ย ถ้ามีจะดีหน่อย หาแลกจากตู้ก็ได้หาดอกยากๆแล้วแบบ กระเป๋าในแมปแล้วประมาณสองสามกระเป๋าอะเอออย่างนั้นก็ได้ ยอม จะได้มีสีสันหน่อย จากนั้นผมเห็นประตูวาร์ปเอ่อของใครก็ไม่รู้ครับ มาขึ้นไปนั่นอีกแล้วครับหลังคาพีฟอีกแล้ว ผมไม่รู้เขาเป็นอะไรกับหลังคาพีฟกันนะฮะชอบไปแคมป์กันจริงๆเลย อันนี้ผมได้เก็บกระสุนมาเพิ่มเติมนะอันนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดนะรวมกับอันนี้อันนี้ของผมด้วยก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ผมต้องเดินแบบระวังนะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้านบนกันหรือเปล่านะ แต่ผมก็ไม่เห็นใครยิงนะ ถอนคำพูดฮะ ถอนคำพูดเลย มีมีตัวเปิดตำแหน่งครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่ายังไงเขาก็รู้ตำแหน่งของเราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องดู ผมก็เจอที่เพิ่มเลือดนะผมได้กลายเป็นสองร้อยสามสิบ ผมก็เจอศัตรูตัวนึงนะครับ
Skill on cooldown.
โอ้ยเจ็บครับผม แล้วผมได้ทำการรีบตั้งไอ้วอลล้อมตัวเองด่วนครับผม เพราะผมจะตายนะ ผมได้ทำการดูข้างนอกครับว่าเขายังอยู่ไหมนะ ผมว่ามีเสียงอยู่
I need equipment.
น่าจะไปแล้วเนี่ย ผมคิดถูกจริงๆใช่ไหมเนี่ย เกือบตายดี เล่นอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวเข้าวงดีกว่า ไกลกว่านี้ แล้วก็ดันให้วอลมาข้างๆเลยครับเช็คตำแหน่งนะ แล้วก็ไม่เห็นใครผมก็เดินไปเลย ซึ่งตอนนี้มีอยู่มีตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ ตอนนี้ผมก็ พันยาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเข้าวงนะ เพราะว่า ป้องกันไว้ มีตัวกำลังเล็งสไนหาเพื่อนนะ ถามว่าผมจะทำยังไงนะ เพื่อนได้โดนจัดการไปสองคนแล้วครับ ตอนนี้ผมพูดเลยนะคะว่า เชี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็มีตัว
Quadra kill.
สู้ยากว่ะ คือเขาไม่ตายครับผมบอกเลยว่าอะไรครับเนี่ย เลือดเหลือประมาณสี่สิบนะฮะ สุดยอดครับ ตอนนี้บวกไปยี่สิบหกครับผม ผมว่าเหลือแต่อันนี้ว่าเจ็ดกับแปดพอนะครับผม เดี๋ยวเก้ากับสิบเดี๋ยวผมทำคลิปลงให้ โอเคฮะ part นี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมา เล่นกันใน patch ใหม่นะฮะ ซึ่ง part นี้แค่สองเกมก็ขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่ามันต้องรีบกลับบ้านนะ ไม่ไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับไปอัดเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะหยุดไปที่ เกมที่แปดก่อนนะครับ ก็ตอนนี้แต้มเราเดินทางมาถึงสองแปดสองเจ็ดกันแล้วนะครับ ซึ่งอีกไม่ไกลเอื้อมเราก็จะถึง rank Heroic กันแล้ว <sighs> น่าจะไกลนะผมว่า โอเคครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย